เกิดเป็นมนุษย์ดีอย่างไรเหตุใดภูมิต่างๆถึงอยากเกิดเป็นมนุษย์คำถามถึงเทวดาพญานาคพระภูมิเจ้าที่สัตว์เดรัจฉานเปรตสัตว์ในนรกและมนุษย์คำถามเดียวกันแต่ต่างคำตอบต่างภพภูมิต่างวาระต่างบารมีต่างความคิด ต่างการกระทําต่างจุดมุ่งหมายถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อยากจะทำอะไรเทวดาตอบว่าเราจะพิจารณาธรรมเพราะมนุษย์มีกายหยาบที่เหมาะกับการพิจารณาธรรมมากร่างกายของมนุษย์เป็นเครื่องมือที่ใช้พิจารณาธรรมได้ดีที่สุด น่าอิจชาพวกมนุษย์จริงๆพญานาคตอบว่าบวชสิถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะบวชเป็นพญานาคมีฤทธิ์มากก็จริงแต่บวชไม่ได้พ้นทุกข์ไม่ได้ไม่เหมือนมนุษย์พระพุทธเจ้าไม่อนุญาตให้นาาบวชแต่มนุษย์บวชได้มนุษย์สร้างบุญใหญ่ไปสวรรค์ชั้นสูง ไปแดนนิพานแสนประเสริฐพระภูมิเจ้าที่ตอบว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งคราวนี้เราจะไปทำบุญใส่บาตรทุกวันไม่ต้องมานั่งรอคนอุทิศส,ส่วนกุศลมาให้เราอีกไปทำเองเลยเพิ่มบาร,รมีได้เร็วทันใจดีสัตยรชานตอบว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์ เราจะสงเคราะห์สัตว์ตัวอื่นๆเป็นสัตว์นั้นทุกมากพูดก็ไม่ได้คิดอะไรฉลาดลาดก็ไม่ได้เป็นมนุษย์มีสมองมีปัญญาเราจะใช้ปัญญาของมนุษย์ทำให้ตัวเองไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์อีกเปรตตอบว่าเราไม่อยากมีหน้าตาน่าเกลียดไม่อยากมีปากเท่ารู้เข็มมีรูปร่างสูงเหมือนต้นตาล ถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะถือศีลจะได้ไม่ต้องเกิดมาเป็นเปรตผู้หิวโหยอดอดอยากยาก,ยากทนทุกทรมานแบบนี้สัตว์ในนรกอวิจีตอบว่าถ้าได้เกิดเป็นมนุษย์เราจะทำความดีจะไม่ผิดศีลห้าอีกจะปฏิบัติธรรมเพราะนรกมันร้อนมันโหดร้าย อยู่แล้วมีแต่ความเจ็บปวดทุรนทุรายถ้าข้ามีโอกาสอีกครั้งเราจะไม่ทำเลวเราไม่อยากทรมานไม่อยากได้ชื่อว่าเป็นสัตว์นรกอีกแต่เมื่อถามคำถามเดียวกันมนุษย์ตอบว่าอยากสมหวังในความรักอยากรวยอยากมีตำแหน่งสูงอยากมีอำนาจ แม้ต้องผิดศีลทำร้ายใครก็ตามอานิจจาหนอน่าสงสารที่สุดมนุษย์ผู้อยากแต่ทรัพย์สมบัติภายนอกที่ยึดถือได้ชั่วคราวทั้งที่มีโอกาสจะสะสมกุศลมากกว่าเพื่อนทำให้มีอริยทรัพย์คือทรัพย์อันประเสรศิฐเป็นของติดตัวไปทุกภพภูมิอยู่ภายในใจมีเจ็ดสิ่งคือ สัทธาศีลฮิริโอตปะพาหุสัจจะจาคะและปัญญา